อ่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับ นะ ก็เช่นเคยนะครับมีพี่น้อง ทักเข้ามาว่า อาจารย์ สอนถักเอ่อ ฉัตรหน่อยนะครับสอนถักมงกุฎนะครับบางคนก็เรียกมงกุฎบางคนก็เรียกฉัตรนะครับนะ คือ เราจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับนะ สังเกตดูว่าเวลาที่เราถักแล้วเนี่ยมันยังดู มันยังดูแบบอ่ะบางคนอาจจะมองว่ามันสวยนะพี่น้องนะ บางคนอาจจะมองว่ามันสวยนะครับแต่จริงๆแล้วมันยังไปได้อีก มันยังสวยได้อีก มันยัง ดูแข็งแรงได้อีกนะครับก็คือ การถักฉัตรถักมงกุฎนั่นเองนะครับนะก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับยังไม่รู้วิธีการถักนะครับนะ อ่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องการถักฉัตรถักมงกุฎถักยังไงใส่ยังไงนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปมาแนะนำพี่น้องอีกนะครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยครับ ในส่วนของขั้นตอนการทำนะผมก็จะตัดเส้นแกนมานะครับความยาวประมาณสามสิบ เอ่อความยาวประมาณสามสิบเซนนะครับหรือว่าประมาณสิบห้านิ้วนะครับประมาณนี้นะ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้วนะครับอ่าก็ทำการมัดตึงแกนเรียบร้อยนะครับนะลักษณะก็ จะออกมาประมาณนี้นะพี่น้องอ่านะครับผมจะใช้เป็นเชือกสีแดงนะคือคำว่าเชือกสีอะไรเนี่ยอันเนี้ยผมไม่จำกัดนะครับแล้วแต่พี่น้องจะใช้กันนะ แล้วก็ผมก็จะถัก ตัดเส้นที่จะถักมาในความยาวประมาณสิบห้านิ้วเหมือนกันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้วนะอ่าตัดมาเส้นหนึ่ง นะครับนะ เราจะมาถักฉัตรใส่ตรงนี้นะครับนะ อ่า แล้วทีนี้ ผมก็จะพับปลายเชือกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะอ่า พับปลายเชือกขึ้นมาอย่างนี้เอาขึ้นบนนะครับ เอาขึ้นบนเส้นแกนอย่างนี้แล้วก็โค้งลง แบบนี้อ่านะครับเป็นการมัด มัดเริ่มต้นนะครับอ่าอย่างนี้ อ่าดึงให้มันแน่นนะครับอ่า สำคัญเลยนะพี่น้องนะ การถักเนี่ยไอตัวเนี้ยจะต้องตึงนะ ไอตัวเนี้ยจะต้องตึงไอเส้นแกนนะครับจะต้องตึงนะสำคัญนะ อ่านะครับนะ แล้วก็ เอามือเนี่ยจับประคองอย่างนี้ นะครับแกนตึงนะครับแล้วก็จับปลายเชือกเอาขึ้นบน ขึ้นบนเส้นแกนเนี่ยนะเนี่ยเอาขึ้นบน ขึ้นบนแล้วก็โค้งลงข้างล่างอย่างนี้นะครับอ่า เห็นไหมโค้งแบบนี้นะอ่า เนี่ย ม้วนเข้ามาอย่างนี้นะครับอ่า แบบนี้นะแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับ อ่าดึงแบบนี้ ให้มันตึงๆมือนะครับแล้วก็เอามือบีบไว้นะครับ อ่าแล้วก็ จับปลายเชือกเหมือนเดิมนะครับเอาลงใต้โค้งขึ้นขึ้นบนนะ อ่าสอดมาข้างล่างอย่างเงี้ยโค้งขึ้นบนอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหม อ่าแล้วก็ ดึงเข้ามาอย่างนี้ ตอนที่ดึงเนี่ยจับอย่างนี้นะครับจับมืออย่างนี้อ่า จับอย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับอ่าแล้วก็ จับมือจับไว้ประคองไว้นะครับแล้วก็ขึ้นบนโค้งลงอย่างนี้นะครับ อ่าขึ้นบนโค้งลงนะอ่าแล้วก็ดึงอย่างนี้ อ่าจับปลายเชือก ลอดใต้โค้งขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าเห็นไหมแล้วก็ดึงแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับพี่น้อง อ่านะเราก็ถักแบบนี้นะครับเราจะเอามาใส่กันตรงนี้ เนี่ยมันจะมาอยู่ในลักษณะอย่างนี้อ่าเห็นไหม เนี่ยมันจะสวยนะครับ มันจะดูมั่นคงแข็งแรงนะเราก็ถักไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะล้อมไปตรงจุดนี้นะครับนะ นะครับเมื่อเราถักมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ถอดออกมานะครับเนี่ย ลวดลายของการถักฉัตรมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ อ่าอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องนะ เห็นไหมอ่าแล้วเราก็มาวัดดูนะครับ เราก็มาวัดดูเนี่ยเวลาการวัดใส่เงี้ย ว่ามันล้อมหรือยังนะครับ ว่ามันชนกันหรือยังยังไม่ชนนะครับเหลืออีกประมาณสัก สองรอบนะเราก็ อ่าตึงแกนใหม่นะครับแล้วก็ ถักเพิ่มอีกสองรอบนะครับพี่น้อง อ่าก็จะตึงแกนแบบเนี้ยปกติทั่วไปเลยนะครับ ตึงแกนเสร็จแล้วเราก็มาถักเพิ่มอีกสองรอบนะ อ่าหนึ่ง สองอ่าสองรอบครบแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเมื่อเราถักได้สองรอบแล้วเราก็ทำการตัดตรงนี้นะ ตัดปลายเชือกที่เราถักเนี่ยให้มันเหลือประมาณหนึ่งมิลนะครับนะ เห็นไหม อ่าให้มันเหลือประมาณหนึ่งมิลนะครับแล้วเราก็ทำการจุด นะครับ อ่า ไฟที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นไฟฟู่นะ พี่น้องสามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ฝากช่องทางการติดต่อซื้อขายอุปกรณ์นะครับไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็หน้าคลิปวิดีโอนี้นะครับ สังเกตดูนะพี่น้องเวลาที่ผมจุดเนี่ยผมจะเก็บปลายเชือกนะสำคัญอย่าลืมนะครับให้ปลายที่เราจะจุดมันโผล่ขึ้นมาแค่จุดเดียวนะครับนอกนั้นเก็บรวบให้หมดนะครับอย่าให้แบบมันเปลวไฟไปโดนส่วนอื่นนะเพราะฉะนั้นชิ้นงานของเราจะเกิดความเสียหายนะครับ ใจเย็นกันนิดนึงอ่าก็มาถึง ขั้นตอนการประกอบนะครับเห็นไหม การถัก แบบนี้นะครับต่อมาการประกอบนะครับ อ่าผมก็จะทำอย่างนี้ อ่าเอามือกดไว้แล้วก็ โค้งเข้ามาในลักษณะอย่างนี้อ่าพี่น้องเห็นไหมว่า เนี่ยการใส่ฉัตรมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง อ่า แล้วก็เอามามัดให้มันตรงจุดศูนย์กลางนะครับ ตรงจุดศูนย์กลางนะประมาณนี้นะครับอ่า อ่าแล้วก็มามัดเลยทีนี้ ส่วนของการมัดนะ ผมชอบนั่งขึ้นห้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดเลย ใช้มือจับประคองด้วยนะครับ เป็นการมัดทั่วไปนะหวังว่าพี่น้องคงคงมัดเชือกเป็นนะ นะครับนะอ่ามัดทั่วไปนะครับ คือมัดเชือกมัดเงื่อนทั่วไปนะครับ อ่ามัดสองรอบนะครับอย่าไปดึงแน่นนะพี่น้อง เมื่อเรามัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปดึงแน่นนะ อ่าให้เรากลับมาจัดตัวเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมให้เราจับเนี่ย กดลงอย่างนี้นะครับ กดลงให้มันเข้าร่องเข้ารอยของมันนะครับ ให้มันสวยนะอ่าเมื่อมันสวยแล้วเห็นไหม อ่ามันสวยแล้วนะครับ เราก็มาจัดข้างหลังด้วยนะครับเมื่อมันโอเคแล้วเราก็ทำการดึงเลยทีนี้ ตรงนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะครับดึงแค่นี้แค่ตึงๆมือพอ นะครับ นะเพราะว่าถามว่ามันจะเสริมความแข็งแรงไหมตัวเนี้ยเสริมความแข็งแข็งแรงได้นะครับแล้วก็เพิ่ม เพิ่มมิติให้กับชิ้นงานของเราอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับนะอ่า เมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำการตัดนะครับ ปึ๊บให้ปลายเชือกเหลือประมาณสองมิลนะครับพี่น้องนะ อ่าตัดเสร็จแล้วก็ทำการจุด อ่านะครับ จุดแบบนี้เลย อ่านี่นะครับ อ่าเห็นไหม เมื่อเราจุดเสร็จก็ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถักฉัตรหรือว่าการใส่ฉัตรนะก็มีพี่น้องหลายคนเลยนะครับที่ ยังไม่รู้ขั้นตอน ยังไม่รู้วิธีประกอบนะครับนะ คลิปนี้มันตอบโจทย์มากเลย นะครับผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ได้มาฝึกทำตามกัน นะครับและผมบอกได้เลยนะว่า อย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับจะเป็นจุดขายของชิ้นงานเรานะครับพี่น้อง นะ ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับติดขัดตรงไหนนะครับอยากจะไลน์มาถามส่วนตัวนะครับหรือว่า อยากจะติดต่อซื้อขายอุปกรณ์นะครับผมก็จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้และก็ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ